เกาหลีนี่นะมีแต่ร้านกาแฟร้านกาแฟ กินกินก็ถ้าเทียบกับไทยนะครับที่เล็กแล้ว ไอคอนสยามอะไรก็ใหญ่กว่าเยอะ แล้วก็ชอบนะ
สวยดี
เช้านี้มาเจอ Hyundaiโซลนะครับก็ซื้อแล้ว โอ้
เนี่ยเอาเม็ดเขียวอ่ะแล้วก็คั่วเลย คั่วเลย
ดีนะครับ
เอาแก๊สระบายระบาย
เนาะ เออ ดีนะเขาน่ารักมากเลยนะครับ นี่ อ่ะ น่ารักแต่โอ้ อ่านเที่ยงนะครับ
อาหารเช้า
เที่ยงแล้ว
กินตอนเที่ยง
เที่ยงแล้วตอนนี้ ครั้งที่สามนะครับตอนนี้ก็มาร้านอาหารเกาหลี ที่ห้างนี่ก็ใช้เธอ Hyundaiโซลชั้น6ครับ ก็จะกินอาหารเกาหลีแท้ๆเลยราคาไม่ถูกนะครับก็จะเบอร์ละ ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ1,000 กว่าบาทแต่ชั้นล่างนะครับชั้นล่างเป็น food court ก็เบอร์ละประมาณ500-600ราคาค่อนข้างแรงนะครับ
มื้อแรกของวันค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยเที่ยงแล้ว
เออ วางแผนมีไหมจะซื้อของอะไรมีอีกไหมเดินเล่น
วันนี้ก็เดี๋ยวใส่ตั้งใจว่าเดี๋ยวเดินไปซื้อเสื้อให้พนักงานคนหนึ่ง
อ๋อ
เขาฝากซื้อ
อ๋ออ๋ออยู่นี่ไหม
มีที่นี่
มีที่นี่เหรอเออ
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัปปุจอง
อ่า
ไปเดินเล่นอัปปุจองเพิ่นที่พักเรา
อ๋อ
เมื่อคืนอยู่แถวแถวนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่กลับมาที่นี่เออเออ
ก็เลยแวะมานี่ เออ ดูพูดจัง เนี่ยวันน้ำจิ้มมันก็ ดูดีอ่ะ
เด้
มันมีหอยด้วย
หอย อันนี้หอยบิบิมบับโกมัก หอยแข็งเนาะ หอยแข็งบิบิมบับ
นี่เปิดดู
แล้วก็กับข้าวแล้วก็
ด้วย
ย่างว้าว อันนี้ที่หอยเรียกว่าหอยอะไรเนี่ยแข็งแข็งนะ
อาบาโลน
อาบาลอนใช่
เป่าฮูเป่าฮู
เต้าหู้ใช่ชอบใช่ไหม
กินได้
เออแล้วก็อันเนี้ยปลาเนี่ย ที่ไทยก็น่าจะมีนะแต่ผมมาไม่เคยเห็นกินกันอร่อยมาก
ปลาอะไรอ่ะ
อืม ปลายาวๆว่ะสีบอลบอลน่ะ
ลืมแล้ว ลืมชื่อ
เออ คัลชิคัลชิ โอ้ดูดีนะครับ
เอาข้าวปู อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ป่ะเออ
ที่เหมือนเขาให้ตักข้าวออกมาให้หมด แล้วก็เหลือก้นหม้อไว้แล้วเขาก็
ซบปัก อันนี้ซบปักแท้
จะใส่ซุปแล้วก็รอแป๊บนึงแล้วก็ให้คลุก
ๆไม่อันนี้กินเนี่ย ใช่ อืม
อธิบายอยู่
แต่ซบปักที่ไทยขายแบบนั้นนะก็ไม่ทำแบบนี้ไง
ไม่เหมือนกันหรอ อันนี้สดแท้ใช่ไหม
สดแท้จริงๆใช่
อันนี้สด original ก็จะอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินมาถามแหละว่า เขาจะรีบให้เอาข้าวออกมาปุ๊บเขาก็จะเอาน้ำซุปใส่เลย
ใช่ อืม
ป้าแกน่ารักมากนี่
อืม
หอมแบบ หอมเตาถ่าน
อืม
พาสเทล
ภาษาเกาหลีหมดเลย เอ้ย English มี
English here
เออ
Pastel Coffee especially ชื่อร้านแหละ
진한 향으로 올라오고 잘 익은 배를 먹었을 때 나오는 그 달콤함과 산미톤을 갖고 있습니다.
อืม
짠, 준비해드릴게요.
อืม
ไม่ค่อยแต่ไม่ค่อยได้นะ
อืม
ทรายไม่ได้ mango เลยอะได้แค่ องุ่น
เหรอ
ช็อกโกแลต ใช่เหรอตัวนี้เหรอ
เป็นยังไงอร่อยไหม
ทานง่ายตัวนี้เอทิ
อืม
แบนๆไม่ค่อย complex อะถ้าแบบรู้สึกว่า ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้ตัว blend ใครเป็นคนชอบกิน blend มั้งใครเลยตอบไม่ได้
อืม
ก็ fruity บางๆ ถ้าตัวเมื่อกี้หอมกว่านิดนึง
เยอะอยู่โอ้โห อืม เยอะจริงครับเยอะจริง คนเยอะมาก เออ คือตุซี่เกาหลีนะผมไม่รู้ว่าครับว่า เขาซื้อกันแบบไหนเยอะมากสองแถวเลย เฮ้ยซื้อเยอะแล้วนะซื้อเยอะ
ของพี่แดอันหนึ่งของลูกน้องอันหนึ่ง
หมดตังค์อะ ตัวเองซื้อ
ของตัวเองสามตัว สตูซี่มาแล้ว
ที่นี่ไม่มีคนสตูซี่คนเยอะ
สตูซี่คนเยอะซู
ลุยวิตง
ทีมไม่มีตอนนี้คิวเงียบไปอยู่สตูซี่หมด
อ่า สตูซี่หมดเลยนะทำไมไม่เข้าใจเลย
เออ ไม่เข้าใจเหรอเขามีตลาดของเขาแหละมั้ง
คนเยอะมากเออ ไปถนนใหญ่ไป ตอนนี้ซื้อของเยอะนะครับแล้วก็ผมก็นั่งอยู่นี่เลย ผู้ชายนั่งรอเยอะแล้วก็น่าจะผู้หญิงนะซื้อของที่นี่อะ โอลิเวีย ใช่ตอนนี้เข้าไปตอนนี้30 นาทีแล้วยังไม่ออกมาเลยครับ น่าจะสนุกกันอยู่ไหม ออกมาแล้วเป็นชั่วโมงเพิ่งมาเลย
หิวอ่ะไปปะ
อาหารเย็นวันที่3นะครับ
네?
ว้าว
진호한테
사장 진짜 오랜만에 보네.
เฮ้ย
어우.
의자
เวลานี้ที่กินที่
일 부러 저희 다 온 거예 요.
ทั้งหมดกินที่
엄청 많이 시켰 어요.
ไทยยาก
와, 이걸 어떻게 다 먹 어?
กินที่ไทยยาก
이게
เยอะมากสี่คน
Korean style.
สี่คนเอ็นเยอะมากเลยเขาสั่งให้แบบอย่างนี้เลยกับสี่คน
헬스푸드 스태미나 스카파티 크.
โอ้นี่กินเยอะๆนะ
알았어요
อ๋อ
นี่
ว้าวนี่ป้าทานซื้อของขวัญให้ใหญ่เลย감사합니다 조니 콩캅
โอ้ Korean style so cute.
오
자,
ว้าวดี
โอ้ โอ้ฮันบก
근데 이게 생활한복이에요. 생활한복.
เขาใส่ได้เมื่อไหร่ก็ได้โอ้
So beautiful, thank you.
와 너무 예쁘다.
Oh,
ใส่ได้แล้ว
now นะ
네, 트
ถือ
예.
โอ้ยสวยมาก
와 너무 예쁘다.
그렇지.
อีโปดะอีโปดะ
이게
จะใส่ได้ไหมเนี่ยมันเล็กอ่ะ
전 통 한 복은 아닌 데 대량 생활용 한복이긴 한데
네.
แต่เราอ้วนนะ
와
ดู
어
이 벤트나 그럴
เล็ก
ไม่ใส่ได้
때 입으셔 도 돼.
ใส่ได้ใช่ปะ
와 너무 고맙습니다.
오리지널 한복은 너무 막 그거 하니까 이거는 생활 일 상에 입고 다닐 수 있는 한복.
네. อันนี้คือว่าเป็นว่าเป็น semi เหมือนกับว่าเทียมอะใส่ได้ปกติ
โอ
ไม่ใช่ว่าแบบที่
้
traditional เหมือน
โอเค when you go to Thailand I buy Thai dress for you.
ไม่ใช่ เป็น <laughs> อ๋อใส่ได้แล้วแต่เนี้ยวันสุดท้าย
อยากเป็นนางในอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
ชื่ออะไรนะ นางในอ่ะ
무수리
มูซูรี
어, 무수리.
โอ้ย
어
พี่แดงนั่งไม่ได้แล้วอ่ะ
왜
มันหก
อีกแล้ว
ต้องถอนหน่อย
เมื่อวานก็กินเหล้าถึงตีสี่ถึงตีสี่กินทุกวัน
맛있다.
นี่อ๋อ
ในวันนี้กินอะไรครับ
เช้าเหรอ
ตอนเช้า
กินอะไรนะพี่แดงอาหารเจทูเหรอ?